กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีนักศึกษาร่วมวิชาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นผู้คบคุ้นที่ภาคอีสานค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เอ่อ ก่อนอื่นก่อนส่งการบ้านขอถามครูรู้ก่อนนะคะว่าเมื่อเราเป็นผู้ควบคุ้นแล้วเวลาเราพิมพ์ลงไปในการส่งการบ้านเราจะพิมพ์เลขสามหรือเลขสี่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
พิมพ์เลข เลขสามหรือเลขสี่อ๋อเลขสี่นี่คือเป็นเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะพิมพ์เลขสี่ค่ะพิมพ์เลขสี่
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ก็มาขอส่งการบ้านนะคะ สืบเนื่องมาจาก เอ่อ ตอนปีใหม่นะคะ เราเคยตั้งศีลนะคะ หนูเคยตั้งศีลว่าจะลดละเลิกความโกรธลงให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด เราก็พอเราตั้งศีลตรงนี้นะคะ เราก็สังเกตว่ามันจะมีเหตุปัจจัยเหตุการณ์ผัสสะต่างๆ มาทำให้เราโกรธนะคะ แต่ก่อนนี้เราคิดว่าเราปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรม แล้วก็มาปฏิบัติศีลเนี่ย เราเห็นความโกรธเราน้อยลง เราไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย แต่พอเราตั้งศีลค่ะ คุณรู้มันมาตลอดเลย แล้วอยู่มี มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ตั้งศีลเนี่ย เราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราอยู่แบบ แบบญาติธรรมกับพ่อบ้านนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พ่อบ้านเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ว่า แต่ว่าจิตของเราเนื่องจากคนที่เคยเอาแต่ใจ เอาแต่ใจแล้วก็อยากได้ดั่งใจ ทุกอย่างที่ได้ก็คือแต่ก่อนพ่อบ้านก็จะเป็นคนทำหมดเลย ทีนี้พอตั้งศีลมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เอ่อ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆนะคะ ปกติพ่อบ้านจะทำ อ่า ทำกับข้าวทำอะไรไว้นะคะ ไอเราก็วัน วันนั้นเรามีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไปเพ่งโทษ เพ่งโทษ แล้วก็ไป ไปหงุดหงิดใส่เขาไปโกรธ เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มาแล้ว แต่ก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้เลย พอตั้งศีลแล้วมาแล้วค่ะ ความโกรธมันเริ่มมา มันเห็น แล้วอาการที่มันโกรธก็คือแต่ก่อนเนี่ย เราก็ไม่สังเกต แต่พอมันโกรธตอนนี้เรามันเห็นเลยว่าร่างกายหัวใจมันเต้น เต้นแรงอะค่ะ คุณรู้ หัวใจเต้นแรง แบบร่างกายร้อนวูบวาบ คือมันเหมือนกับ กลับไม่ได้ดั่งใจแล้วทำให้เซลล์ทุกเซลล์เหมือนป้ายันหางพูดคือเซลล์มันขับพิษออกมาแบบร้อนไปหมดเลยอะค่ะ เราเริ่มเห็นแล้วเราไม่ได้แล้วเราก็เลยบอกบอกกิเลสมันไปว่า นี่เห็นไหมแต่ก่อนนี่มันกดข่มมันมันไม่ได้ตั้งศีลมันไม่เห็นน่ะแต่พอมันตั้งศีลมันเห็นก็เลยบอกมันว่าเราเนี่ย ฉันไม่เชื่อกิเลสแล้วล่ะจะไปเพ่งโทษให้คนอื่นแล้วเขาทำเขามาอยู่กับเราก็ดีเท่าไหร่แล้วอะไรค่ะชี้แจงกิเลสไปทำให้ กิเลสมันมันสู้ไม่ได้เลยค่ะวันนั้นคือเห็นเห็นความโกรธแล้วมันปราบความโกรธได้ ค่ะก็เลยรายงานความคืบหน้าของการตั้งศีลนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือ เรื่องการลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะคุณรู้ ก็ก็มาวันนี้ก็จะมาขอสารภาพ <laughs> สำนึกผิดสารภาพผิดกับท่านอาจารย์หมอเขียวอ่าคุณรู้ทุกท่านพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะพอดี เอ่อเราก็มีการตั้งศีลเรื่องลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะซึ่งหนูก็ลดละเลิกมาเป็นลำดับได้ได้ดีนะคะก็เหลือเฉพาะไข่เป็นบางวันนะคะ ทีนี้ บางอาทิตย์บางวันก็ไม่ทานเลยนะคะมันทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ย มันดีขึ้น มัน เอ่อรู้สึกว่าร่างกายมันเบาสบายมันฟื้นฟูขึ้นนะคะแต่ทีนี้มัน อยู่วันสองวันก่อนเลทมามันมันเก่งมากค่ะคุณรู้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าพอดีวันนั้นน้ำไม่ไหลค่ะอยู่บ้าน เราก็เลยพ่อบ้านก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่าน้ำไม่ไหล ก็ต้องรอน้ำไหลก่อนถึงจะมาทำข้าวต้มเพราะว่ายังไม่ได้ล้างอะไรทุกอย่างเลยอะค่ะ ปรากฏว่ากิเลสมันมาเลยค่ะมันมาแทรกว่าเออเราต้องรีบได้กินข้าวนะเพราะว่าเราต้องกินยาแล้วมันก็สายแล้วด้วย เราก็กิเลสมันก็บอกว่ามันก็บอกเรานะ นั่นร้านค้าอยู่ใกล้ๆเดินไปดูซิมีอะไรกิน ไปเลยค่ะเท้ามันแบบมันตามกิเลสไม่ทันเนี่ยคุณรู้มันมันไปถึงร้านค้าตอนไหนก็ไม่รู้พอไปแล้วก็เออสังเกตตัวเองก็ยังก็อ่านจิตว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรไปทานให้ลูกทานด้วย เพราะบ้านเขาก็ต้องรีบไปทำงานเราก็ต้องรีบสอนออนไลน์ ก็เลย มองเห็นมันมีซุปเห็ดกระด้างกับ กับทอดปลาทูค่ะกับทอดปีกไก่ เอ๊ะ ใจเราก็บอกว่านั่นไงที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็เอาซุปเห็ดกระด้างไป เราก็คิดอย่างนี้ค่ะกิเลสมันแทรกมาเลยค่ะคุณรู้มันบอกว่าซื้อไปจะกินได้ไหมเคยซื้อไปเขาปรุงรสก็จัดเค็มก็เค็มใส่ผงชูรส เราเอาที่มันรสไม่จัดกินได้สบายดีไหมมือก็ไปหยิบไปเลยค่ะปลาทูทอดค่ะคุณรู้ เอามาหนึ่งตัวกับปีกไก่ทอดหนึ่งปีก พอมาก็มาเรียกลูกชายกิน เพราะลูกชายก็ต้องไปไปโรงเรียน ไอ้ลูกชายกินไม่เท่าไหร่ค่ะ เรานี่แหละค่ะ กินกับลูกเลยค่ะ วันนั้นแบบประมาณเจ็ดแปดคำค่ะคุณรู้ กิเลสมันก็บอกว่ากินไปเหอะมันก็กินไปเพื่อให้กินยานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เชื่อกิเลสค่ะ วันนั้นแพ้กิเลสค่ะ ก็เลยมาสารภาพผิด สำนึกผิดค่ะคุณรู้ ตอนนั้นก็พอกินเสร็จแล้วมันก็มันก็สำนึกผิดนะคะ มันทุกข์ค่ะคุณรู้ มันผิดศีลมันทุกข์มันก็มันทำทุกข์ทับถมตัวค่ะ ก็ไปด่าว่าตัวเองคือไม่มีกำลังที่จะสู้กับกิเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเริ่มทุกข์ก็เลยเห็นทุกข์ก็เลยก็เลยล้างด้วยการบอกว่า เออมันคงเป็นเอ่อวิบากที่เราต้องไปใช้เราก็ต้องยอมยอมกิเลสไปบ้าง บางทีเรากดข่มหรือเราสู้มันไม่ได้เรามาทำทุกข์ทับถมตัวเอง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยอมแพ้กิเลสก็บอกมันว่า เออวันนี้ยอมแกแล้วกันแล้ววันหน้าจะสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คลายขึ้น แต่ร่างกายเราที่มันเคยล้างพิษออกแล้วค่ะคุณรู้ มันก็พอได้รับพิษเข้าไปอะค่ะ มันรู้เลยว่าสิ่งที่เราทานหรือกินเข้าไปอะมันเป็นพิษกับเรา มันเห็นมันแววไวอะค่ะ ร่างกายก็ผะอืดผะอมค่ะคุณรู้ มันมันบอกไม่ถูก มันจะอ้วกก็ไม่อ้วก มันท้องอืด มันปั่นป่วน เราจะล้วงคออ้วกอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับต้องได้ร้องล้วงคออ้วก แต่มันก็ไม่อ้วกอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้ ก็เลยน้อมจิตไปถึงครูบาอาจารย์ค่ะ พระพุทธเจ้า พระอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ครูรู้ทุกท่าน พี่น้องจิตอาสา ผู้บำเพ็ญคุณงามความดีมา บอกว่าที่พลาดไปสำนึกผิดแล้ว สารภาพผิดแล้ว ยอมรับโทษ เต็มใจรับโทษ ต่อไปจะสู้กิเลส มีสติกว่านี้อะไรก็ยอมรับผิดไปค่ะ ตั้งศีลสู้ใหม่ ปรากฏว่าประมาณห้านาทีมันก็คลายนะคะ ก็คลายลง แต่เราก็เลยมาใช้ยาเก้าเม็ด ก็คือไปดีท็อกค่ะ ไปดีท็อกแล้วก็กินน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น พอดีท็อกเสร็จ ไม่ทราบว่า อาการที่มันเคยเป็นอ่ะ มันหายไปปลิดทิ้งเลยค่ะ คุณรู้ มันแบบ มันก็กลายเป็นทุกข์หายฉับพลันเลยค่ะ อันนี้ก็มาขอส่งการบ้านค่ะ ก็วันนี้ก็ส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาตั้งแต่เราเริ่มตั้งศีลนะคะ เราเริ่มตั้งศีลนี่ก็เป็นกุศลแล้วค่ะ ก็เป็นการทำความดีแล้ว แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันดีเสมอ แม้แต่การที่ไปหยิบปลาทูกับหยิบอ่า ไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาเนี่ย มันก็เป็น มันก็เป็นไอ้ เป็นเส้นทางที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ เป็นการเรียนรู้ เพราะว่าได้เรียนรู้เนี่ย อ่า คุณครูเวียงทองได้เรียนรู้ว่ามันทุกข์นะหลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากเสพ เพราะว่าหนึ่งเรามีหิริโอตตัปปะแล้ว คนเราไม่ได้มีหิริโอตตัปปะกันได้ทุกคนนะคะ ในการกิน อ่า ปลาทูกับกินไก่ ไก่ทอดหรือไก่ปิ้งคะ
ไก่ปีกไก่ทอดอะค่ะ
อ๋อ ปีกไก่ทอดเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าใครจะรู้ค่ะ
แต่วันนั้นเรากินเฉพาะ วันนั้นหนูกินเฉพาะปลาทูแต่ลูกมันกินเอ่อปีกไก่ทอดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ อ่า ปลาทูนะคะ ไม่ใช่ใครจะมีหิริโอตตัปปะได้ทุกคน นี่ก็คือความเจริญของเราแล้วนะคะ เราเจริญขึ้น เราจึง อ่า ได้ตั้งศีลในเรื่องนี้ ด้วย ด้วยความยินดีของเรา อ่า มีฉันทะของเรานี่แหละ ที่จะได้ตั้งศีล และเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่า เออ เราไป อ่า ทำ เราไปเผลอไผลเนี่ยนะคะ ตอนนั้นน่ะ มันก็จะมีเหตุผลแหละ เหตุผลของกิเลสนะคะ ที่อ้างใช่ไหม แต่ว่าเราได้ เราได้ลงมือทำแล้วเนี่ย เราก็เก็บประโยชน์ได้นะคะ คุณครูเวียงทองก็เก็บประโยชน์ได้ว่าพอกินไปแล้วมันมีอาการแบบนี้แหละ เพราะว่าร่างกายเราเขาก็สะอาดแล้ว เขาก็รับ เขารับพิษ เขาก็จะมีวิธีการขับพิษของเขา ซึ่งเขา เขา อ่า นี่แหละ เขาก็ให้เราได้เรียนรู้ว่า อ่า ที่ถูกตรงมันคืออะไร เมื่อเราไปทำ ไปทำ อ่า รับสิ่งนี้เข้าไปแล้วร่างกายเขาก็แสดงออกมาให้เราได้เห็นน่ะ เราก็ได้ชัดขึ้นไงคะ ประสบการณ์ครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ว่าถ้าเราเห็นปลาทูในครั้งต่อไปเนี่ย ความรู้สึกกับปลาทูมันคงจะเปลี่ยนไปแล้วแหละ รู้สึกได้ไหมคะว่ามันจะเปลี่ยนไปว่าเราจะเข็ดขยาดกับปลาทูแล้วแหละว่ามันทำให้มีอาการ
ค่ะ รู้ รู้สึกได้ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณรู้มันมีการลดละเลิกเป็นลำดับพอเราไปเสพพวกเนื้อสัตว์มันก็จะมีผลกับร่างกายแต่เราก็ยังโง่ซ้ำโง่ซากไปเสพอยู่นั่นแหละเหมือนพระอาจารย์หมอเขียวบอกอ่ะพอทีนี้มาเจอฤทธิ์ปลาทูวันนั้นนี่มันมันมันไม่อยากเสพพวกอ่าพิษถ้าถ้าเสพไปอีกมันก็จะคิดถึงอาการนั้นขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีปัญญาที่ชัดแล้วมันก็ละหน่ายคลายได้จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะมัน
ค่ะ
มันกินเคยกินแล้วมันก็บอกเลยว่ามันเป็นพิษเพราะร่างกายมันมันส่งผลให้เราเลยแล้วก็รสชาติที่เคยอร่อยมันไม่อร่อยเลยนะคะคุณรู้มันเหม็นมันคาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่น นั่นแหละค่ะ งั้นก็ขอบคุณกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเส้นทางไปสู่การพ้นทุกข์ของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเรามีณเวลานั้นน่ะ เรามีศีล เราตั้งศีลไว้อยู่ แล้วเราก็ มีการพิจารณาตามลำดับที่มันเกิดขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ไปทุกข์ใจกับมัน เราก็เก็บประโยชน์ได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ทำความเจริญให้เราเน่ะ เราก็สรุปว่าเราก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับคุณครูเวียงทองค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
ค่ะเชิญพี่โสภา อ่ะ ค่ะ อากุ้ง เชิญค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ไม่สนใจเอ้ย ครูเวียงทองคะพอดีเรื่องนี้คุณครูเวียงทองพูดถึงพ่อบ้านนะคะว่าพ่อบ้านทำกับข้าวให้ทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี้ย
ใช่ค่ะ
เราจะให้ออกเทปได้ไหมคะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่แน่ใจว่า ถ้าเทปออกไปเนี่ยมีเพื่อนพ่อบ้านมาเห็นว่าเอ๊ะพ่อบ้านทำอาหารให้ทานเนี่ยพ่อบ้านจะอายหรือเปล่า
<chuckles>
จะเทปนี้จะให้ออกไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ
พอดีพ่อ ค่ะพ่อบ้านเขาเป็นคนที่บำเพ็ญแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็พ่อบ้านจะเป็นคนฟังธรรมะของอาจารย์พ่อครูของอาจารย์หมอเขียวพ่อบ้านก็ทำปฏิบัติศีลเหมือนกันค่ะแต่ว่าท่านไม่ได้เข้ามา เข้ามาเรียนรู้เหมือนเหมือนเราพ่อบ้านก็จะฟังย้อนหลังแล้วก็ทำอาหารแบบพวทนี่เลยค่ะพ่อบ้านจะเป็นคนทำให้เลยค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดีที่ท่านเกื้อกูลแม่บ้านของท่านที่ มีอาการไม่สบายอยู่ ซึ่งก็เป็นการทำหน้าที่ที่ดี เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ ค่ะ
พ่อบ้านก็ก็ก็ทานเหมือนกันค่ะก็ทานแบบเพื่อจิตสบาย
ค่ะ ค่ะ ที่คุณครูเวียงทองมาพูดถึงพ่อบ้านเนี่ย ก็คือพูดถึงกิเลสตัวเองอะนะคะ
ค่ะ <chuckles>
กิเลสตัวเอง แต่พ่อบ้านท่านทำดีของท่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางเหตุการณ์เออบางกาละเนี่ย แต่ แต่ที่มาเล่าสู่กันฟังก็คือกิเลสตัวเอง ซึ่งคุณครูเวียงทองก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ดีตรงไหน แล้วก็จะแก้ไขอย่างไรนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาถึงป้าติ๋มแล้วค่ะ ป้าติ๋ม ป้าติ๋มสวนป่านาบุญเก้านะคะ เชิญได้เลยค่ะ